เพราะว่าเรามีเวลา5วันเนาะแต่ว่าพวกพี่ก็คุยกันแล้วว่าจริงๆเราก็เชื่อในศักยภาพของพวกเราทุกคนพี่ก็เลยคิดว่า ทำได้แหละ อ่ะพี่ล่ม ก่อนจะไปกินข้าวนะ อะไรอ่ะ
ขอแก้วกาแฟ
หลบไปหน่อย ไหนวะ
เอาออกมาเลยอ๋อโอเค
เอาไปเลย
เมื่อวันก่อนก็กิน อะไรเนี่ย
เพื่อนจ๋าพี่ขอบทนิดนึง
เอาโปโลก็ต้องเก็บด้วยนี่
ในส่วนของ character เนาะ14 character เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่ สีสันเอาว่าเป็นสีสันที่จริงๆเราก็ยังเล่นเป็นเราแต่มีสีสันของ character พวกนี้ใส่เข้าไปเพื่อความน่าสนใจมากขึ้น character ถัดไปอันสุดท้ายคือฮิปปี้เป็นพวก โลกส่วนตัวสูงพูดอะไรช้าๆเนิบๆยิ้มอยู่คนเดียวคิดอะไรขึ้นมา นี่ ไม่ได้พูดถึงใครนะ ทั้งหมด14 character พอมีไอเดียกันแล้ว